ก็สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้อยู่ที่ map อันนี้จะเป็น map airdrop เนาะ map airdrop สำหรับ ร้านของร้านบัดดี้นะครับผม ก็ถ้าหากว่าใครที่อยากจะได้ map นี้นะฮะก็ สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็ ปึ๊บ เพิ่มความลุกเล่นอาจจะ ได้เปรียบพื้นที่ได้เปรียบนะฮะ ประมาณนั้นเนาะ เป็นแนวแบบทะเลทรายนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ กว้างครับพื้นที่กว้างมากนะครับผมกว้างมาก เดินได้หมดเลยนะครับ กว้างมาก ดู กว้างขนาดไหน โคตรกว้าง <laughs> นะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ แมปเนี่ยก็จะไม่หน่วงแน่นอนนะครับ ไม่ทำให้ตกแมปด้วยนะครับ มีลูกเล่นสำหรับ แอบนะครับ ยิงปืนตรงนี้แอบตรงนี้ได้ ส่องตรงนี้ได้นะครับผม มีพื้นที่ ได้เปรียบ มาแอบตรงนี้ก็ได้ สลับปืน ชุบเพื่อนนะครับผม เนาะ โอเคประมาณนี้ครับแมปก็ประมาณนี้เลยนะครับเอกลักษณ์ของเรานะครับใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาในเว็บไซต์ได้นะครับก็คืออยู่ในเว็บไซต์ www.buddyth.com นะครับผม ก็ไปแล้วก็คลิกไปที่ช็อปนะครับก็จะมีรายการ ให้เลือกนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปแล้ว ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับ map airdrop